สวัสดีครับ เมืองเกษตรปทุมราชครับ จะพามาอัปเดตเมืองเกษตรนะครับ จุดเช็คอินมีนะครับ ปักหมุดมาได้เลยครับ เมืองเกษตรอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สวนเมืองเกษตรนะครับ ของลุงอ้วนเมืองเกษตรนะครับ มีพืชผักแปลกๆเยอะนะครับ และมีของสะสมของวินเทจก็มีเยอะนะครับ แวะมาเยี่ยมลุงอ้วนได้นะครับ ของสะสมของวินเทจ ตู้ปลาตู้โชว์นะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ มีเยอะนะครับของวินเทจ ปลาแปลกปลาสวยงามก็มีนะครับ แวะมาหาลุงอ้วนได้นะครับ ที่เมืองเกษตรปทุมราช ก็จะมีเลี้ยงจิ้งหรีดด้วยนะครับ ที่เห็นคือจิ้งหรีดกำลังฟักได้อายุได้ 12 วันนะครับ แวะมาเยี่ยมชมลุงอ้วนได้นะครับ นี่ครับให้ดูจิ้งหรีดครับ ตัวยังไม่โตนะครับ ยังไม่โต จิ้งหรีดลุงอ้วน ของเมืองเกษตรปทุมราชครับ เดี๋ยวมาดู เข้ามาดูอ่าง ตัวนี้เป็นบัวประดับบัวสวยงามนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ มีบัวในประเทศไทยบัวต่างประเทศมีสีแปลกๆมีสีเหลืองสีโอรสสีชมพูอ่อน มีเยอะครับ ที่เมืองเกษตรปทุมราช แวะมาดูมาเยี่ยมชมได้นะครับ ตอนนี้มีบัวประดับบัวสวยงามเยอะเลยครับ แวะมาดูเลยครับ เยอะครับ บัวประดับบัวสวยงาม บัวเยอะมากนี่ตัวนี้สีโอรส สีเหลืองสีชมพูสีม่วงม่วงอ่อนม่วงแก่ ชมพูอ่อนชมพูแก่มีหมดทุกอย่างครับ แวะมาได้ที่เมืองเกษตรปทุมราชนะครับ เข้ามาดูในสวนอีกนะครับ ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลา ที่ลุงอ้วนเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็พืชผักต้นไม้นะครับ มีต้นเกาลัดนะครับ มี ตอนกิ่งพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นเกาลัด นี่เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ อันนี้ปลาหมอนะครับ ที่ให้ดูคือบ่อเลี้ยงปลาหมอนะครับ นี่ครับปลาหมอชุมพรนะครับลุงอ้วนไว้ก็พร้อมขายแล้วนะครับ เพื่อนแวะเข้ามาเลยนะครับ ที่เมืองเกษตรปทุมราชนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ เดินมาในซุ้มต้นหม่อนนะครับ ตอนนี้มอนบารี่ลุงอ้วนก็ ยังไม่สุกนะครับ จะสุกช่วงกลางเดือนธันวาถึงปลายเดือนธันวานะครับ แวะมาได้ ตัวนี้เป็นบ่อเลี้ยงหอยจิ้งหรีดครับ เอ้ยไม่ใช่เลี้ยงหอยจิ้งหรีดหอยเชอรี่สิครับอ๋อพูดผิด ตัวนี้บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ เพื่อนแวะมาเลยครับ ต้นหม่อน ก็สานเป็นอุโมงค์ต้นไม้ นี่ครับลูกกำลังเขียวเลย ประมาณกลางเดือนธันวานะครับ แวะมาเลยครับ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แวะมาเลยครับเพื่อนๆ มาดูที่ร้านเมืองเกษตรปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อุโมงค์ต้นหม่อนนะครับ กลางเดือนธันวานะครับ สุกแน่นอนครับ แวะมาได้ครับลุงอ้วนให้กินนะครับ หรือใครจะสั่งเป็นลูกสุกก็ได้นะครับ สวัสดีครับ